สวัสดีค่ะ
Welcome.
สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้มิวก็อยู่ที่จุดชมวิวของเกาะสมุยนะคะ เอ่อ กินข้าวแล้วก็เลยพากันออกมาเล่นข้างนอกจ้า เดี๋ยวมิวสิไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแล้วเฮากลับไปเอ่อเฉวงบีชด้วยนะคะ เดี๋ยวเฮาถ่ายบรรยากาศมื้อนี้เบิ่งก่อนเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ มันไม่ค่อยมี sun เท่าไหร่หรอก color ไม่สวยมันไม่มี sun บรรยากาศรอบๆอันนี้ติดถนนใหญ่ ติดถนนใหญ่ มีหม้องจอดรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่ ทางลงก็จะเดินไปฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็เดินลงมา เดินลงมาตรงนี้ เห็นว่าทางยาง อ้อมไปพุ่น <laughs> แล้วก็ย่างลงบันไดทางนี้ เออว่าเป็นบันไดสันดอกทางย่างลงไป แล้วเราก็ไปถ่ายรูปตรงนั้นกันเห็นไหม มีคนถ่ายรูปกัน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง คนบ่น่ะมีหลายปานใด เกาะสมุยก็เพิ่งจะมีแดดนะคะวันนี้ แดดของบ่ค่อยแห้งปานใดดอก นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ เรือยอดจอดได้สามมื้อแล้วเรือหม้องนี้ อืม ก็สิได้ยินเสียงไอ้ รถผ่านไปผ่านมาแล้วจ้ะ เพราะว่ามันเอออยู่ ติดกับถนนใหญ่ตรงนี้เลยค่ะ รถผ่าน
Vidéo une petite, mis un message ben fou, ouais.
สยุทธ
Ja,
<laughs>
ik kan rich samedi soir, ja. But no, en samedi soir.
มีแค่ฟูสไลด์หัว แตกนะนี่
Ja, in septembre.
เจ็บตูดนะนี่ ที่ นู่นไง stone when we see before.
Non, non. Ganja.
บรรยากาศดี ข้างบนก็เป็นวิลล่า เป็นวิว
Yeah.
เรือหาปลาแล้วก็เรือยอชต์นะจ๊ะ จอดอยู่หมองนั้น อันนี้เป็นไงเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวนอน เดินไปดู
Close because he makes some hotel or some business.
อ่า wait maybe นะ
Ouais, ouais, you have a flat.
ใช่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น โรงแรมเหมือนกัน
You go if you make you from
อันนี้ก็ร้านนวดเขาเจ้า
Africa.
กระถักเปียพร้อม
Careful to the
I know <laughs> จินบอกว่าระวังเด้อว่าสันทายเห็นหน้าเขา เออ รู้แล้วนะเนาะ
Mhm.
รู้แล้วนะ สวยนะโรงแรมวันนี้นะ โรงแรมตรงนี้ ต้นมะพร้าวสวยเนาะ
Ouais, c'est vrai.
เสียงคลื่นแรงใช่ Up there, what is it? Is one bar, you see?
Bah ouais,
The one mirror.
on glass, huh?
เห็นบ่ข้างเทิงเป็นบาร์
But you have nobody because look, the bar is closed. Huh?
เออ บาร์เขาเจ้าติดกระจกพร้อม มองเห็นวิว โอ้ งามแต่ว่าเฮ็ดดีเนาะ เข้ามาจากฝั่งนั้นจ้ะมองนี่จุดชมวิวเนาะ
Mm.
ทะเลคลื่นเสียงดังดีเนาะ น้ำสวยๆ
Uh, look the way for Govila.
เอยซี เห็นบอลนั่นทางทางขึ้นวิลลา ทางสั้นๆ เมืองโรงแรมเพิ่น โรงแรมติดกับหาด โอ้ บรรยากาศดีเว้ย อันนี้เรืออย่างนี้ เรือห่าง เรือหาปลา <laughs> อ๋อ นี่ไงที่ we want to come here before he closed, you see?
Mm-hmm.
อ๋อ มีหม่องนั่งพร้อม We looking some uh, seat for next time also นะ What is it? This one is one restaurant. We go look.
No, bad.
เหรอ น้ำมันลงเล็กน้อย
Ruben.
อ๋อ บ้านติดหาด ลมเย็นๆจ้ามื้อนี้พายุเพิ่งจะออกจากเกาะสมุย สิบวันแล้ว พายุเข้า ไม่ได้ออกข้างนอกเลย ลูกทางพุ่นเป็นหิน เป็นไม้สโตน อืม โรงแรมติดหาดงามเนาะบรรยากาศก็ดีดี คุณเหลือหัวหน้า <laughs> นักสำรวจ
C'est bon.
เออ สวย
Oh, look.
ป้าบมองนี่แม่สะอ่อนเนาะ
Oh.
วิวข้างหลังสวยมากเลย อ้าวลมดี อยู่เบิ่งไว้หลายหม่องอยู่จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปสำรวจเบิ่ง มื้อนี้อากาศดีๆก็ได้ย่างออกมาหาเล่นกัน พากันกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้ว ก็เลยแบบย่างพากันออกมาย่อยอาหารนะคะ เครื่องบินมาพอดี <laughs> อันนี้ หาที่พวกมิวมาประจำมิวกับเอ ซิลินกับสิมักนั่งอยู่หม่องนั้นนะจ๊ะ
Oh no, no. Petit loup.
ไปซีแล้ว Yesterday when I come I see แล้ว ท้องฟ้าบ่ค่อยเปิดมันเลยบ่ค่อยสวยปานใด
Hmm.
ก็จะเป็นร้านนวด
Some
อืม
Oh.
Village Shop นะ นี่
Oh, pas one shopping, shopping uh,
เออ
and only good brand. Have you look, Adidas.
หาดสวยไหมฮะ Beach สวย or not? I can walk there. I can walk. ย่านของทางยางมันบ่ค่อยดี เออ หาดสวยอยู่จ้าหมองนี่ หาดมันสวยอยู่ We can come for eat here or not?
Il y a une photo là.
โอ้
Meeting.
อันนี้หาดอะไรนี่ลูกคนเต็มเลย
That's where we go up, you have a rich hotel, remember? When we pa, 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 pa.
เงียบสงบดี โอ้ยหาดบักงามนะเสียดายมาถือไว้สิ มาจับให้หน่อย <laughs> ไปไหน ไปไหน ไปแล้วเหรอ โอเค งั้นไปดูไปดูไป ตั้งแต่โควิดมามันก็เงียบไปหมดเลยจ้าสาวว่ายน้ำเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ พวกมิวก็เลยย่างเขามาเบิ่งบรรยากาศดีดีติดเลยทะเลเลย เห็นเขาเจ้าเขียน business for sale ซั่นไอ้กิจการขายกิจการจังซี่แหมจ้ะนั่นแหละข้างหลังมิวก็จะเป็นร้านอาหารหมื้อนี้เพราะว่าสระว่ายน้ำวิวข้างหลังมันงามแหมจ้ะเออมิวเรียกเขาว่าเบิ่งเนาะมื้อนี้งามงามบรรยากาศดีจ้ะเดินสำรวจได้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิวก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย